เอส ไพโรจน์ สังวริบุตร เกิดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นน้องชายของจีราภาปัญจศิลป์ เจ้าของคณะละครวิทยุอัจฉาวดี บุตรชายของคารม สังวริบุตรดาราแห่งคณะละครวิทยุแก้วฟ้า ซึ่งเป็นพี่ชายของไพรัตน์ สังวริบุตร ศิลปินแห่งชาติ จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ ปวส ช่างอิเล็กทรอนิกส์ และปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกริก เอไพโรจน์เป็นคนบันเทิงที่ผ่านงานในวงการมากมาย ทั้งงานแสดงร้องเพลง พิธีกร รวมถึงงานเบื้องหลัง ที่ล่าสุดนั่งเก้าอี้กำกับภาพยนตร์เรื่อง วัยอลวนห้าตั้มโอตัวตึง ก่อนจะมีกระแสเรื่องจำนวนรอบฉายในโรงหนังน้อย กระทั่งเจ้าตัวได้ชวนแฟน แฟนไปชมภาพยนตร์ และโรงหนังได้เพิ่มรอบให้ในเวลาต่อมา ด้านชีวิตในวงการบันเทิงเอไพโรจน์เข้าวงการบันเทิงครั้งแรกโดยการเล่นภาพยนตร์ทางโทรทัศน์ เมื่อตอนยังหนุ่มอายุได้ ยี่สิบ ปี เรื่องโกมินกุมาร โดยเล่นเป็นยอดแต่ผลงานที่สร้างชื่อเสียง ซึ่งนับว่าเป็นผลงานที่สองในวงการบันเทิง คือภาพยนตร์เรื่องวัยอลวน เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ในบทตั้ม และได้มีผลงานการแสดงตามมาอย่างต่อเนื่อง เช่น ภาพยนตร์เรื่อง รักอุตลุด ชื่นชุลมุน จำเลยรัก คู่รัก หงทอง สุภาพบุรุษทรนง ช่างร้ายเหลือ ผู้ใหญ่ลีกับนางมา ในขณะเดียวกันก็ได้สร้างภาพยนตร์ของตัวเองออกมาประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เรื่องด้วยกัน ส่วนผลงานจอแก้ว อย่างเช่น ยุทธการปราบเมียน้อย ซึ่งเป็นละครเรื่องแรกที่สร้างกำกับและแสดงด้วยตนเอง ตามด้วยโนราลูกไม้ไกลต้น ตลาดน้ำดำเนินรัก รักในม่านเมฆ และอีกมากมาย อีกทั้งยังเป็นพิธีกรควบตำแหน่งครูใหญ่ของรายการเรียลิตี้ เดอะเทรนเนอร์ ปั้นฝันสนั่นเวที นอกจากนี้เอไพโรจน์ยังเคยมีผลงานอัลบั้มเพลง โดยใช้ชื่อว่าผมทำเพื่อความมันครับพี่ ด้านชีวิตส่วนตัวเอไพโรจน์เคยสมรสกับกชวรรณ ปิ่นจุธานนท์นามเดิม พิสมัย มีบุตรสามคนคือจิตรดาจีรายุทธและรวิกร ต่อมาเอไพโรจน์และกชวรรณแยกกันอยู่ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก่อนหย่ากัน และได้มีรักครั้งใหม่กับชยานิต พิริยสุภภการที่อายุห่างกัน ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส